นี่
พี่อย่าดังไปเดี๋ยวเจ้าภาพมารู้ ว่าเราอะยกขนมจีนเขากลับตั้งแต่กลับ
ถ่ายอะไร
แกล้งแกล้งทำเฉยๆใช่ป่ะ เออ
จะทำเป็นไม่เห็นไป
ใช่ใช่
เอาพี่
ผมว่ากินข้าวกันไม่กินเลย
เออเราเก็บไปกิน เก็บกินด้วย
อันนี้คือไม่กล้ายกตะกร้าไปเพราะกลัวเจ้าภาพรู้ใช่ไหมเอาไปเลย
อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเอาไปกินบ้าน ก่อน เพราะว่าจะกลับบ้านมันไม่ค่อยมีร้านข้าวไงก็เดี๋ยวเอาไปกินบ้านอันนี้ อันนี้เราก็กินรองท้องก่อนแล้วเพื่ออันนี้เผื่อเช้ามามันไม่มีอะไรกิน
อ่า
เพราะว่าตอนแรกเราจะเก็บกลับบ้าน
ครับ
เก็บต้มไปกินแต่ไม่ทันพี่เกด
ครับ เออ
เกดก็
ที่สุดว่ะ
อันนี้อร่อยนี่ นี่อันนี้เลยนี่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  นี่เพิ่งอุ่นเพิ่งอุ่นมาแล้วร้อนเลยนี่กำลังเดือดเลยนี่
ฮะ
เพิ่งอุ่นมาแล้วร้อนกำลังเดือดเลย
ฟองขึ้นเลยอะ
อืม
ที่ไหนล่ะ มา
ทีเด็ด
ตักกับข้าวกลับบ้านเนี่ย
ครับใช่
อะไร
วายอ่านก็พอตักกับข้าวกลับบ้าน
ใช่
นี่ดูเมียแกนี่นี่กี่ถุงนี่
อะไร
สองเอง
ดึงออกมานี่ อะไรมั่งเนี่ย
โอ้มาเป็นถุงเลย
โอ้โหนี่
บาส
แน่นเลยนี่ถุงแทบแตก
บาสมันก็อืมว่าบาสอ่ะ
เอาไปฝากแม่ไงฝากแม่ไม่ใช่
หนักกว่ากูอีกนี่เอาเนี่ยเอาเนี่ยปากปากนี่ไม่ได้เอา
ไหนไหน
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยไปกินกิน
อะไร อ๋อเอาขนมจีน
เฮ้ยไม่ใช่เอาไปแล้วไม่แตกในรถ
มีถุงใหญ่กว่านี้ไหมจ๊ะ เหมือนจะไม่พอ เพราะหนูชอบกินขาหมู
ไม่มันมาคือ
ลุงบอกให้เอาหม้อไปก่อนแล้วปีหน้าค่อยมาคืน
อะไรนะ
ลุงบอกให้เอาหม้อไปก่อนปีหน้าค่อยมาคืนปีหน้ามาเล่นเหรอจ๊ะลุง
ปีหน้ามาเหรอ ปีหน้าบอกไม่ต้องอุ่นแล้วนะ อันนี้ไม่บอกอันนี้ไม่ต้องอุ่นแล้วอันนี้
เอาเพื่อนรีบไปไหน
หืม
เอายางอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว เอาหนูกินยกไปเลยยกตะกร้าไปเลย
บ้านแม่ไอ้ขับเรา
เนี่ยหัวข้างเลย อย่างนี้นะ อย่างนี้เหรอ
ยกไปเลยเดี๋ยวเขาก็ไม่ไม่มีกินแล้วของไม่กินแล้วเดี๋ยวเขาก็ทิ้ง สภาพอ่ะ
อ่าเงี้ย
เดี๋ยวเขาก็ทิ้งแล้วเรา
ไม่ ว่าจะว่าเอาดิ
ไอ้นั่นแล้วตะกร้านี่เราต้อง
ยกหม้อไปเลยล่ะ
เออกระบอกไปก่อน
เดี๋ยวตื่นมามีของกินแล้วกินแล้วสบาย
แล้วก็นี่ ขาหมู มีขาหมูมีมีถุงอีกใบบ้านตัก
ขาหมู
ตักตักแกงน้ำยาว
ไม่ทันแล้วฝ่ายว่าสองถุงแล้ว
ถุงไม่มีถุงหมด ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวคนเห็น
เนี่ยยิ้มกระเป๋านี่ใส่แกงอะไรไปได้อีกเนี่ยแล้วก็ล้างกระเป๋าไว้ด้วย
ไหนลุง มีถุงมั้ยจ๊ะ ยกหม้อไปเลย
เนี่ยขนาดมีรถมาเนี่ย ซื้อกระติกอย่างเงี้ยแล้วสองใบอ่ะแล้วใส่ไปมันก็ยังร้อนอยู่ตลอด
อ๋อใส่กระติกไว้กัน
เออใส่กระติกนี่เลย เมื่อก่อนเคยนั่นแหละ
ถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย ไปอายเขาถ่ายถ่ายเดี๋ยวทีนี้เจ้าภาพงานหน้าเขามาดูเขาไม่เอาอะไรเก็บไว้ นี่เก็บหมดเลยทีนี้
เนี่ยเขาเขาซื้อกระติกอย่างเงี้ยแล้วใส่กระติกอะ
เจเริ่มเราเมียกินแล้ว